เอาละค่ะเพื่อนๆทุกคนคะหน้าร้อนแล้วเพื่อนๆสาวๆนี่ก็อยากจะโชว์หุ่นกันใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าจะโชว์ยังไงเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเมจิก็เคยอ้วนมาก่อนไม่สามารถจะโชว์ได้โชว์แขนไม่ได้โชว์ขาไม่ได้มันอึดอัดมากแล้วก็เสื้อผ้าก็คือสวยๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าเรามีตัวช่วยค่ะวันนี้นะคะถ้าเรากินไลโปทวินสองเม็ดก่อนอาหารหรือว่าก่อนขนมสามสิบนาทีเราจะมีแขนขาที่เล็กค่ะนี่ค่ะดูได้เลยเราสามารถโชว์ได้เลยไม่ว่าเราจะหันไปทางไหน เราก็สามารถจะเห็นแบบว่าห่วงท่าของเราแขนขาที่มันเล็กที่มันเพรียวที่มันสวยเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ยากเลยนะคะที่เพื่อนๆแล้วแบบเฮ้ยฉันทำยังไงดีฉันอยากแขนเล็กฉันอยากจะไปแบบว่าเอ่อ two piece one piece หน้าร้อนริมทะเล สองเม็ดแค่นั้นเองง่ายมากเพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนไม่มันไม่ต้องกังวลแล้วนะตอนนี้นะมันมีตัวช่วยแล้วแล้วถ้าเกิดว่าอยากเอ๊ะฉันอยากกินขนมฉันอยากกินใส่เดียววันนี้ไม่เป็นปัญหาเลยคุณผู้ชมคะแค่หยิบไลโปทวินสองเม็ดแล้วกินแล้วโพสท่าในกระจกทุกวันเดี๋ยวคุณจะผอมลงค่ะ อู้เห็นไหมคะ เรามีแขนขาที่เล็กเรียว มั่นใจทุกท่าพูดเลยค่ะ เอาเป็นว่าหน้าร้อนนี้ไม่ต้องกังวลสวยเลิศชัดๆไปเลยค่ะ